เอาละฮะ สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง KhamJaon อีกครั้งหนึ่ง ก่อนอื่นเลยฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ช่อง KhamJaon ต่อไปครับ โอเค วันนี้มาเข้าเรื่องกันดีกว่าว่าวันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆ ให้รู้ว่าวิธีการที่เราจะปรับตาราง column size และ row ของ Excel เนี่ย ให้มันมีขนาดที่พอดีเหมาะสมต่อการใช้งานของเราเนี่ย มันทำยังไง โอเค สมมุติว่าเราเปิดไฟล์ Excel ขึ้นมา ไม่ว่าเพื่อนๆจะใช้ Office สองพันสิบสาม สองพันสิบหก สองพันสิบเก้า น่าจะใช้วิธีการที่ใกล้เคียงกันนะครับ ก็คือให้เราเริ่มคลุมดำที่เซลล์ที่เราต้องการที่จะกำหนดขนาดของความกว้างของเซลล์และความสูงของเซลล์ให้เท่าๆกันนะครับ คลุมไว้อย่างนี้ก่อน หลังจากนั้นให้เพื่อนๆมองหาคำว่า format ครับ คลิกที่คำว่า format จะเห็นว่ามีเมนู row height ขึ้นมาและ column width นะครับ ก็คือตรงส่วนนี้เองที่ใช้ในการกำหนดความกว้างของเซลล์นะครับ และความสูงของเซลล์ เรามาลองเล่นดูดีกว่า เริ่มกันที่ column width นะครับ พอกดไปมันจะมีคำว่า default แปดจุดสี่สาม นี้เป็นค่า default นะครับ หมายถึงจำนวน character ของเซลล์นี้นะครับ แต่เราไม่ต้องสนใจก็ได้ครับ เราลองกดเล่นดูว่าเราลองปรับไปเรื่อยๆ จนได้ขนาดที่พอเหมาะที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่นผมลองสัก ยี่สิบ โอเค โอ้ ยี่สิบ นี้กว้างไปเนาะ เราก็ลองลดขนาดลงสัก สิบห้า ก็พอ นี่มันก็ลดลงได้แล้วครับ โอเค ไหนลองปรับ row height ดู นี่คือความสูงของเซลล์นะครับ ให้มันเท่ากันทั้งหมด เราลองปรับดู default เป็น สิบห้า เนาะ เราจะขยายออกแล้วก็ใส่สัก ยี่สิบห้า แล้วกัน เห็นไหมครับ ความกว้างมากขึ้น ความสูงเพิ่มมากขึ้น ง่ายๆ แค่นี้เองครับ เพื่อนๆ ผมว่าเพื่อนๆที่ทำงานเกี่ยวกับ Excel รับรองว่าได้ใช้บ่อยมากแน่ๆ แล้วก็ใครที่ยังทำไม่เป็นก็ดูจากคลิปผมนี่แหละครับ ง่ายๆ ไม่ซับซ้อน ลองนำไปใช้ดูนะครับ วิธีการง่ายๆแบบนี้ โอเค วันนี้ก็จบแล้วครับสำหรับวิธีการปรับตาราง Excel ให้เท่ากัน ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เช่นเดิมนะครับ แล้วก็ติดตามคลิปต่อๆไปของ KhamJaon ด้วยครับผม วันนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย see you.